ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนะครับ นักแคสเกมหน้าใหม่ขี้ตือตอนตาทุย ผมไม่ได้สร้าง channel เลย <laughs> ต้องมาดูก่อน ว่ามันสร้าง channel ยังไง นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมขี้ตือกันดู <laughs> เล่นเกมอะไรดีเรา แบตเหลือสามชั่วโมงเพิ่ง เออเปิดเพิ่งจะเลิกอัดเมื่อกี้นี่เองเพิ่งเคย ไม่เคยอัดมาก่อน แต่เคยอัดมาก่อนแหละ แต่มัน เสียงไม่เข้า เพราะไม่ได้มีหูฟังติดมาใส่เป็ดแล้วอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นยาเลยนะ ไมครับ ก่อนอื่นเริ่มแนะนำตัวก่อนดีกว่า ผมชื่อ เสือนะครับ เรียนอยู่โรงเรียนวัดลาดประเขาป ห้า ค่ะ <laughs> งั้นงั้นเราไปเล่นยาอะไรดีกว่า อ่างั้นนี้ไหมครับ ผมเล่น ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ มันเล่นยาได้ ผมไป ขอลิงก์จากเพื่อนมา อ่า มีเซิร์ฟสปอนด้วย เซิร์ฟสป็อกเหรออ่าก็อะไรอะไร เรามาเล่นยาเถอะ เซิร์ฟว่าอ่ะเอาฟาส กันนะ มันเล่นไง พอขึ้นนี้ใช่ไหมครับ ก็ แล้วก็จุด E F E C T what E F E C T ฮะแล้วก็เว้นมานะ แล้วก็ปอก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  ก็ สิบไปแล้วนะครับ รอแล้วครับ สับร้อยเมตรเลยยูฮู มันก็จะมี speed ขึ้นมา speed สิบ วิ่งไปเลยยู ยู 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 เอาแปดเก้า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  โคตรจะเป็นเก้าเลยลองไหมอู้ งาสูงมาละท่านผู้ชม ผมก็เพิ่งเคยนี่แหละ เคยตั้งนานแล้วแหละเล่นกับน้อง ย่อ เขาบอกวิ่งบวกกระโดดเท่ากับเลยโอ้โหนี่มันยักษ์เลยตรงนี้ มันยักษ์เลยนะผู้ชม วิ่งไปเลยย่อ กระโดดวิ่ง เย้ อย่างเท่ ท่านผู้ชม นะ ขอเตรียมบันไดไว้ก่อน
พี่สาว
มันมันสับร้อยเมตรเลยท่านผู้ชมย่า คือ นี่ต้องเจอนี้ ผมว่ามันจะ ได้ป่าวะ กาเลยเหมือนสโลเลยท่านผู้ชม กระโดดอย่างกระเดฮักเลย เอ้ย ดูท่านผู้ชม อย่าวิ่ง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  ผมเพิ่งอัดได้ไม่นานนี่เองเมื่อกี้ ผมสมัครปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเสร็จ เออถ้าผมว่างนะผมจะสอน เออไม่ต้องสอนแล้วมั้งท่านผู้ชมอาจจะรู้เยอะแล้ว ผมเป็นนักเก็ตเกมหน้าใหม่มือมันตุ้ย ก็เคยแคสแล้วแหละ แต่แบบมันหาของแล้วไม่เจอเลยอะ นอกกับหัวเลยท่านผู้ชม ทำไมมันสูงขนาดนี้อะ บินใช่ไหม กับหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ด้านตูดมันเหรอ มันกลับเป็นด้านหัวเลย เป็นเลยท่านผู้ชมเลย ผมชอบนะเรื่องนารูโตะมากเลยนารูโตะมาก ผมชอบมากอ่ะ ชอบจนต้องติดตาม เออก้าวหา โอ้ยแม่ท่านผู้ชมมันยักษ์ ทำไปกี่นาทีแล้วนี่ กี่นาทีเหรอ หรือเราจะตัดไว้กันแค่นี้นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัดใหม่แล้วกันหลังผมจากผมเลิกเรียน ก็ไม่แน่อาจจะไม่ได้อัด โอ้โหดูดูดู วางดูความเร็วอ่ะ ดูดูดูโอ้โหดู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  ผมว่ามีลิงก์อันนี้ให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปก๊อปปี้ลิงก์เพื่อนมาก่อน งั้นครับแค่นี้นะ งั้นมอดก็ส่งเราลิงก์ให้ดูแล้วกัน ลิงก์คนที่เออ ก็ไม่ได้สิ งั้นเดี๋ยวจะเอ่อว่างๆเดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะ ไม่ว่างสอนวิธีเอ่ออัด วิธีลงสปีดอืม จะทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเคไหมครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบายเย้ เดี๋ยวก่อนไป มันมองหน้าตัวเองไม่ได้ ไปตรงนี้แล้วกัน ได้ครับ ใครอะไรมาโอ้ พี่ดาร์กอะไรมาไม่รู้ เออลืมบอกใครอยากได้ดีใต้ใต้เล็บนะ ใครได้เฟซใต้ description นะครับ มาแล้วเย้ ต้องสุขกันเลยเย้ ไปแล้วนะ